ที่ดินโคราชพุชานะคะพามาแปลงนี้ค่ะ100 ตารางวา อยู่ตรงหน้า วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยนะคะ แล้วก็เลี้ยวตรงเข้ามาตรงคอนกรีตเลยนะคะ ตรงศาลาเล็กๆเลี้ยวขวาเข้ามาประมาณ1 กิโลก็ถึงค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะคอนกรีตข้างหน้า เป็นคอนกรีตเส้นนั้นนะคะ แล้วก็ยาวลงมาจนถึงที่ดินเราตรงนี้ที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็ตรงนี้ประมาณ250 เมตรค่ะนะคะ250 เมตรจากตรงนั้นเข้ามา ข้างหน้าก็เป็นสายไฟ250 เมตรตรงนี้ก็จะต่อไฟเข้ามาน้ำตรงนี้เป็นน้ำบาดาลนะคะบ้านเพื่อนบ้านแถวนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็มีบ้านอยู่หลังนึงข้างหน้าตรงทางเข้านะก็มีบ้านนะคะ มีหลายหลัง ก็จากเทคนิคปักธงชัยเข้ามาก็จะมีครอบครัวมีบ้านคนนะคะ มีหลายหลังอยู่นะคะ ก็ถึงข้างหน้าหลังสีน้ำเงินแล้วก็จอดตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ถึงนะคะ ก็ถ้าจากเส้นนครราชสีมาเข้ามา เส้นเมืองเข้ามาถึงปักนะคะ ก็ ขวามือจะเป็นปตท.แล้วก็ยูเทิร์นกลับรถเข้ามาเส้นไปลำพะเพิงนะคะ เส้นนั้นประมาณ2 3 กิโล4 กิโลประมาณเนี้ยค่ะก็ถึงนะคะ ก็แถวนี้แปลงนี้จะเป็นโฉนดนะคะรอบนี้โฉนดเนาะเพิ่งออกเมื่อวันศุกร์เมื่อกี้เองค่ะนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ออกเมื่อ3 วันที่แล้วเป็นโฉนดให้แล้วนะคะ เปลี่ยนจากนส3กเป็นโฉนดให้แล้ว อันนี้หลักหมุดฝังให้แล้วนะคะ อันนี้เลขโฉนดอันนี้เนาะ945นะคะ เสานี้กับเสาโน้นนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะ เสานี้กับเสาโน้นนะคะ อันนั้นเส้น549เนาะ อันนั้นหลักหมุดนส3อันเก่าก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็หลักโฉนดอันใหม่ก็ฝังให้แล้วนะคะ แล้วก็ ด้านนี้นะคะ ก็จะไปตรงเสาด้านนู้นนะคะ เสานี้ก็จะเป็นหน้าหาเสาหัวแดงที่เราทำไว้ให้แล้ว แล้วก็มีถุงอยู่ ข้างหลังก็เป็นป่ามันนะคะ ก็แถวๆนี้ก็มีบ้านไหมมีบ้านอยู่ด้วยนะคะทางขวามือจะมีบ้านอยู่หลังนึงไม่ไกล นะคะ แล้วก็เสานี้อีกเสาหนึ่งค่ะ นะคะ เสานั้นอีกเสาหนึ่งเนาะ แล้วก็ที่แปลงนี้ได้ง่าย ๆ ก็ถ้าจะมาดูนะคะ ก็มีต้นมะม่วงต้นนี้อยู่เนาะแล้วก็มุมด้านนู้นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ หน้า น่าจะประมาณกว้างสัก15 เมตร ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ สนใจนะคะ ราคานี้ไม่แพงนะคะนี้125,000 บาทนะคะ125,000 บาท ใกล้วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย มีเพื่อนบ้านอยู่ห่างตรงนี้ประมาณ300 เมตร น้ำบาดาล มีไฟฟ้าห่างตรงนี้ประมาณ200-250 เมตรไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็ เส้นใหญ่นี่ก็ออก เส้นลำมะเพิงนะคะ ก็ออกไปตรง วังน้ำเขียวได้นะคะก็เส้นใหญ่ด้านหน้านี้นะคะวิ่งนิดเดียวนะคะใกล้เมือง จากไอสวนสัตว์มาจากแยกสวนสัตว์มาด้านหลังนั่นนะคะก็14 กิโลเมตรถึงปักแล้วก็จับมานี่ก็ประมาณไม่เกิน20 กิโลเมตรวิ่งแป๊บเดียวก็ถึงนะคะที่ดิน
มาดูโฉนดกันนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าถนนมาตามตรงมุมที่พอดีเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา ถนนหน้าที่ดิน 8 เมตรค่ะ ก็นะคะ อันนี้เป็นโฉนดเนาะ เพิ่งออกใหม่สดๆจริงๆเลยนะคะ มาดูภาพทางอากาศกันนะคะ อันนี้จากวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยเข้ามานะคะ จากถนนเส้นใหญ่นะ เข้ามาเลี้ยวคอนกรีตยาวเข้ามาเลยนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรก็ถึง ตรงนี้จะเป็นคอกสัตว์เป็นบ้านคนนะคะ ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะคะ ก็จะถึงมุมเลี้ยวที่เราก็ทางขวาก็จะเป็นบ้านหลังสีน้ำเงินนะคะ บ้านร้านค้าหลังสีน้ำเงิน แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มภาพข้างล่าง เราเริ่มจากวิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยให้เข้ามานะคะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ ศาลาเล็กๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เลี้ยวเข้ามา ตรงนี้จะเป็นคอนกรีตยาว จาก ถึงที่เลยนะ คอนกรีตยาวแล้วก็เลี้ยวเข้าไปถึงที่ดินเราอีก ซ้ายมือเลี้ยวเข้าไป 250 นะคะ เป็นถนนแบบนี้นะคะ จาก ถนนคอนกรีตเข้ามา 250 เมตรเองก็ถึงที่ดิน ที่ดินอยู่ตรงนี้ละค่ะ นะคะ บริบทของที่ดินเนาะ ก็ อยู่ใกล้ๆเมืองนะคะ ก็ใกล้วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัยด้วยนะคะ ก็เราฝังเสาหมุดไปให้แล้ว 4 ด้านนะคะ ชัดเจนนะคะ ที่เป็นที่ดินชัดเจนแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดพร้อมโอน 0813580538 125,000 บาท ที่ดินโคราชพุชา ขอบคุณค่ะ